ก็ แปลงนี้เป็นแปลงของทางบ้านนี่แหละตรงข้ามกันเลยอ่ะกล้องแพนไปที่เราจะขุดพรุ่งนี้แล้ว ที่เราดูหัวกันเมื่อกี้นะ นะครับแล้วก็ ทีนี้ แปลงเนี้ยทำไมมันดูโดนทำลายเยอะเหลือเกินพี่เปียเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ก็แปลงนี้เขาโดนเพลี้ยไฟ ไรแดงทำลายนะ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ปรับปรุงบำรุงดินไม่ได้ไม่ได้อะไรนะเพราะว่า ก็เลยปล่อยตามธรรมชาติ
อืม
ตอนนี้พอเพลี้ยไฟกินก็ ก็มาประโคมฉีดปุ๋ยฉีดยาไง
อ๋อคือ
เพื่อ
สภาพเดิมคือต้นไม่แข็งแรงไม่ได้ปรับปรุงดินไม่ได้อะไร
มันเนี่ยอ่าใช่ใช่
ไม่ได้ใบใหญ่ใบโตใบอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่ มันก็เป็นอย่างนั้นคือนี่ด้วย
อืม
อันนี้นะ
เด่นตะโกดเลย
นี่ เลยตะโกหล่นเลย
ใบดงใบด่างก็มีอีก
ก็มีวันนี้นะครับที่ว่ามีวันฝนตกมา
อืม
ของเราเนี่ยคือมีระบบน้ำช่วยป้องกันอันนั้นก็ แล้วผมเดิน Turbo Plant กับอืม อาร์ ไอ ไนน์ ไปแล้วไปตั้งสองครั้งแล้วตอนนั้นก็ช่วยไปได้เยอะ
เอาให้กล้องกล้องแพนไปฝั่งของพี่เปียนู้น
แต่ อ๋อนะต้องมีสายน้ำหยดเนี่ยนะครับไปนู่นเลยนะครับ
สายน้ำหยดเนี่ยคือลากที่หลัง
ลากที่หลังเพราะเห็นเห็นท่าไม่ดีแล้ว
อ่ะพี่เปียมายืนฝั่งนี้ดีกว่า ก็คือคือเราเราปลูกแล้งอยู่แล้ว
อ่าแล้วปลูกแรงกับเขาอยู่แล้ว
ทีเนี้ยสายน้ำหยดเนี่ยลากมาที่หลัง
อ่าใช่
แต่ตอนที่เราปลูกใหม่ๆเนี่ยเราก็คู่นี้เหมือนเดิม
อ่าเราก็คู่มันเขานี่แหละ
อ่าคู่กันไปปลูกพร้อมกัน
คู่ปลูกเข้าไปนี่แหละ
แต่เราฉีดฉีดตัวไอไนโตรแพน
ฉีดไอไนกับ Turbo Plant เนี่ยเข้าไปนะครับ
เหมือนเดิม
อ่ามันก็โตเร็วมึมมึมนะครับแต่พอ จังหวะที่เขาเป็นใบด่างปุ๊บไอเป็นเรื่องของเพลี้ยไฟแดงปุ๊บ
เพี้ยไฟเลย
มันก็จะเข้าของเราไงนะแต่
ขอสังเกตว่าของพี่เปียเนี่ยฝั่งเนี้ยโดนนิดหน่อยเห็นไหม
อ่าอ่าแล้วก็มี
เนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยโดนนิดหน่อย
นี่นะครับ
แต่ฝั่งตรงกลางเนี่ยคือเหมือนเราเอาอยู่
อ่าเราอยู่ เราอยู่นะครับ
นี่คือข้อดีของการ
ใช้
ใช้ไอ้ตัวคู่นี้เอากล้อง
ใช้ตัวคู่นี้นะครับ
ขายของนะฮะกล้องขายของ
อืมใช้ตัวคู่นี้นะครับ
กล้องกล้องกล้องขายของ ขายของหน่อยครับ
นะครับ อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าสมาชิกในกลุ่มเอาไปใช้นะเนี่ยก็ ถ้ารู้สึกว่าจะคุมไม่อยู่อะไรเนี่ยก็ผสมยาผสมยาก็จะเป็นอาไพริดาเบนนะครับ
ผสมยา ใช้ตัวไหน ไพริดาเบนช่วย
อ่าไพริดาเบนช่วยไปนะครับมันก็จะเนี่ยจะคุมอยู่อย่างผมนี่เลยจะคุมให้จะคุมให้อยู่เลย
ครับ อ่า แต่ข้อดีที่เราใช้ตั้งแต่แรกคือมันโดนทำลายน้อยมาก
อ่า
ถ้าไม่ใช้มันทำลายแบบแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยอะนะ
ใช่มันมันกินหมดเลย
เราต้องป้องกันเพราะว่ากลุ่มที่เราใช้ตัวนี้มันจะทำให้ใบใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนา
อ่าครับก็ดูดูของเรานะครับ
ใบหนา
ใบที่เหลือเนี่ยยังยังจะเขียวอยู่เลยนะครับเนี่ย
ยังยังดูเนี่ยนี่ร่องรอยโดนลายแดงทำลายแล้วนะแต่ใบมันยังอยู่แล้วสังเกตใบมันใหญ่กว่ากันมาก
อ่านะครับ อ๋อแล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยครับของพี่เมียลองติด
เอากล้องแพนมาฝั่งนี้ด้วย
ลองติดนะครับเนี่ย
นี่ใบเขาจะเล็กๆเลย ใบยังไม่ใหญ่เห็นไหม
นี่นะครับ หมดกินหมดนะครับ
แล้วเวลาโดนทำลายหนัก คือลายแดงมันเข้าทั้งสองแปลงนั่นแหละ
มันเข้าหมดแล้วครับมันเข้าหมด
มันเข้าทั้งสองแปลงเพียงแต่ว่าฝั่งเราอ่ะมันเข้าแล้วมันมันโดนทำลายน้อย
อ่าเพราะว่าทางนี้ทางนี้เข้าฝั่งนี้
อืม
อ่าทางงูนก็ของเขาอีกแปลงนู่นนู่นนู่นติดเรานู่นแล้วก็เข้าทางงูนเหมือนกันโอ้โหมีแต่สิ่งที่จะเข้าทั้งนั้นเลย
ไอแปลงนู้นน่าเกลียดมากเลย
นู่น เพราะนั้นก็คือหนักเลยนู่นน่ะ
แต่กล้องอะ
นู้นกับนี้เจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกัน
แต่กล้องอาจจะมองไม่เห็นหรอกมันไกล
ยืนยืนบนร่องมัน
อ่า
เพราะว่าโดนโดนเพี้ยไฟลายแดงประกบสองข้างแปลงนี้นะครับ
อ่า
อันนี้คือข้อดีนะเราบอก เอฟ ซี ว่าถ้าถ้าเราอ่ะ
อ่าแล้วมีข้อดี
เน้นในเชิงป้องกันสร้างความแข็งแรงให้พืชอ่ะเวลาเพลี้ยไฟไรแดงมาของเรามันจะกระทบน้อย
อ่าใช่
นะแต่ที่ไม่ใช้มันกระทบเยอะเนี่ย
คือถ้า อ่าแต่ถ้ามีเวลาฉีดอะครับมีเวลาฉีดมันแทบจะไม่ค่อยเข้าแต่อย่างผมเนี่ยมีอาชีพรับจ้างขุดมงขุดมันเลยก็
อืม
จริงๆสิบวันที่ห้าวันผมต้องฉีดแล้วแต่มันไม่ได้ฉีดแล้วผัดไว้ก่อน
เหรอ
อ่าผัดไว้ก่อน
แล้วมันฉีดกี่ครั้งอะพี่แปลงเนี้ย
นี่รู้สึกผมจะฉีดไปแค่สองครั้งสามครั้งเองนะตรงเนี้ย ก็ได้ขนาดนี้ก็
เหมือนเดือนละครั้ง
ก็ได้ขนาดนี้ก็เอาแล้วครับเพราะว่านี่ก็โอ้โห
อ้าว
ได้มาเพราะว่านี่ปลูกเดือน วันเราน่าจะประมาณสักปลายพฤศจิกาเนี่ยนะ
เดี๋ยวกล้องกล้องเดินข้ามไปหน่อยให้ไปดูใบใหญ่ๆที่โดนไรแดงทำลายแต่มันไม่ได้เสียหายเยอะ
ธันวา มกรา เพิ่งจะสองสองเดือนก็กว่ามั้งเนี่ยใช่ไหมเนาะเพราะว่าปลายปลายพฤศจิกา
นะ
ปลายพฤศจิกาธันวาเดือนหนึ่ง มกราก็สองเดือน
ยังไม่เต็มสามเดือน
อาจจะไม่เต็มสามเดือนเลยเนี่ยยังไม่เต็มสามเดือนเลย
โอ้โห เอฟ ซี นี่ยังไม่เต็มสามเดือนนะ แต่มันจะคุมร่องแล้วนะ
อ่าจะคุมร่องแล้วครับมันจะคุมร่องแล้ว
มันจะคุมร่องแล้วนี่เราไม่ได้เดินเข้าไปตรงกลางเนี่ย นี่ครับนี่สองเดือนกว่าๆนะ แล้วก็โดนเพลี้ยไฟไรแดงระบาดไปรอบนึง นะถ้า เอฟ ซี ดูใบจะเห็นเป็นรอยไรแดงกินเยอะเลย แต่มันยังเขียวอยู่เอา ถ้าเทียบกับฝั่งที่ไม่ใช้นี่คนละเรื่อง
ใช่ใช่คนละเรื่องคนละเรื่อง นี่ของของเขาก็อายุเท่ากันอายุใกล้ใกล้เคียงกันไปได้เท่านี้
อืม อย่างนี้ถือว่าไม่ร่วงแล้วใบอะพี่
อ่าใบใบไม่ร่วนนะครับเดี๋ยวมันจะเขียวขึ้นมา
แบบ แบบนี้ถือว่าไม่ร่วงนะเดี๋ยวเราเติมอาหารไปก็จะเขียวขึ้นมา
อ่าจะ อ่าใช่ใช่ก็ท่อนู่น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 ของผมเหมือนกันที่ฝั่งนู้นนะฟองมองเห็นไหม
นั่นน่ะมืดตึ๊บเลยอะ
ฝั่งนู้นนะฝั่งที่ว่าเลยไปเห็นนู้นนะครับไกลๆนะครับอันนู้นคือเรา
นู่นน่ะไปไกลอะ
หนูทดลองเหมือนกันทดลองให้ผลิตภัณฑ์อีกเจ้าหนึ่ง
เหรอ เออเป็นไงพี่
เหลือแต่ต้น
เอ้า <laughs> โถเอ้ยนึกว่าจะโชว์ของดีแล้วใบไปไหนล่ะ
เหลือแต่ต้นเหมือนกันเนี่ยครับเพื่อไฟกินแบบนี้เลย
เหรอ แหม เราจะไปเอ่ยชื่อบริษัทละ
อ่าเราเขาก็ว่าของดีเราก็จัดการให้
เออเออเรามาแล้วเราเชียร์ของเราอย่างเดียวครับ
อ่า
เราจัดการให้หรือเขาจัดการเรา
<laughs> เราเขาเขาส่งมาให้เราจัดการให้แต่เราเขาตอนนี้เขาจัดการเราเรียบร้อยหมดแล้ว
ตอนนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนั้นอีกแปลงหนึ่งที่ระบาดหนักนะครับโดยที่แปลงของพี่เปียเนี่ยอยู่ตรงกลางไป อ้าวกล้องแพนมาตรงนี้ครับตรงมาดูฝั่งริมนี้นะครับ อันนี้แปลงพี่เปียที่ที่ว่าแปลงเพื่อนบ้านระบาดนะครับ อันนี้คือแปลงเพื่อนบ้านระบาด เห็นไหมใบคนละเรื่องเลยนะ
มันเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาไม่อยู่ก็ลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่าแล้วกล้องแพนมาตรงนี้ครับ มันก็มันก็จะลามเข้ามาแปลงพี่เปียตรงนี้เห็นไหม ริมริมเนี่ยจะหนักมาก นะแต่ถัดเข้าไปเนี่ยเอาอยู่หมดเห็นไหมถัดเข้าไปเอาอยู่หมด ก็คือว่าการลุกลามมันจะน้อยไง ของเราใบหนาหน่อยมันกินช้า
อ่าใช่ใช่นี่ครับคือนี่ยังคืออย่างนี้ใบไม่ร่วงแล้ว
อย่างนี้ไม่ร่วงอย่างนี้เดี๋ยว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 รอเขียว
อ่า คือคือผลผลิตก็คือ อาจจะสตาร์ตต่อไปเลยอย่างนี้คืออย่างนี้จะคือจะหยุดชะงักก่อน
อันนี้ชะงักเลยต้องรอรอใบใหม่
ชะงัก ชะงักเลยต้องรอต้องรอใบชุดใหม่ครับ
ต้องรอใบชุดใหม่เลยตัวเนี้ย
รอใบชุดใหม่นะครับแต่ว่าพูดถึงว่า ผลผลิตเนี่ยเกษตรศาสตร์ห้าสิบเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอใบด่างกันก็จริงเจอเพลี้ยไฟกันก็จริง
อืม
คือใครทำมันเดือนสองเนี่ยยังไงต้องเจอแน่นอน ถ้าใครคิดทำมันเดือนสองเนี่ย แรงเพลี้ยไฟแดงนะครับ
อืม
เจอแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใครเอาอยู่แต่ว่า ผลประกอบการก็คือผลผลิตคือยอดตันเนี่ยเกษตรศาสตร์ปีนี้จะเป็นพระเอก โชว์ได้
น้ำหนักจะได้
ชัดเจนกว่าชัดเจนกว่าครับแบบถึงแม้ว่าจะโดนใบร่วงโกน
อ่ะ
อย่างนี้ ถ้าเทวดาไม่
ไม่มาเลย
เขาเรียกว่าทำไมใจร้ายจนเกินไปก็มาให้อย่างนี้นะเออยังยังพอรอดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอย่างนี้พอฟื้น
อ่าฟื้นอย่างงี้ฟื้นเลยเนี่ยอย่างงี้ฟื้นเลยเนี่ยตกขนาดนี้นะตกขนาดนี้ผมให้ให้หายไปเดือนทั้งเดือนสบายบืออย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้ได้อยู่ครับสบายสบายเพราะ
อ่าเพราะโดน เดี๋ยวบ้านได้อยู่นะ อ่า แต่ของเราของเราต่อยอดเลย
แต่ของเราเนี่ยคือเราก็ต่อยอดไปเลย
ไหลไปเลย
ต่อยอดไปเลยจริงๆถ้ามันจะไม่เข้าหรอกครับถ้าเรามี อ่ามีความสนใจคือดูแลในไร่ประจำเนี่ยนะ
อืม
คืออย่างผมเนี่ยทำเยอะ แล้วก็มีอาชีพรับจ้างด้วย
ครับ
ต้อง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 ทำใจแต่ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่
มีเวลาดูแล
ทำมีเวลาทำไร่น้อยอ่าสักสิบไร่ยี่สิบไร่เนี่ยหรือว่าสี่สิบห้าสิบไร่ที่ว่าดูแลแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปรับจ้างใครนะ
อืม
ผมท้าให้เลยว่า เพลี้ยไฟไรแดงไม่มีทางลงแน่นอน
มีหัวแล้วนะเนี่ย
นะหัวมาอีกแล้วเหรอสองยังสองเดือนกว่า
มีแล้ว มีแล้วหนูลองเคยคุยดู
เหรอ
แฟนเคยคุยอยู่แล้ว
เออ
เอาไอ้ตัวนั้นน่ะออกไอ้ด้วงน่ะออก
อ๋อ
คุยเรื่องออกเขาก็เจอมีมันก็มีหัวแล้วเนี่ย
หัวเท่านิ้วโป้งนิ้วก้อยแล้ว
อืม ตอนนี้เรามองไม่เห็นรอยแตกหรอกเพราะว่าฝนลง
อ่าผลลงผลลงนะครับ
เรียบกริบหมดเลยไม่รู้
เรียบ
ตอนไหนยังไง
อ่าแต่ว่าผลผลิตเรื่องของผลผลิตก็จะคือจะลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าปีนี้ผมว่า น่าจะน่าจะได้ดีกว่าอ่าแผงนี้อยู่แล้วเพราะว่าเรามาเจอตัวซุปเปอร์ก่อน
เออ
อ่าเจอตัวซุปเปอร์ที่เขาส่งมาให้ผมนะคือมาทดลองใช้ก็คือ มีตัวซุปเปอร์มาก่อนเพราะว่าตัวซุปเปอร์ในที่ผมที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู อี พี สอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้แสงหมดแล้ว
พรุ่งนี้ ใช่ดู อี พี สองก่อนเพราะ อี พี สองนี่คือเราปลูกเนี่ยมันช่วงประมาณสัก พฤศจิกาเหมือนกันแต่นี้อันนี้อันนี้จะปลูกปลายพฤศจิกา
อืม
แต่นั้นก็คือจะปลูกประมาณต้นพฤศจิกาเพราะว่า แล้วเราก็ฉีดประโคมฉีดเลย
อืม
สิบวันฉีดสิบวันฉีดตัวนี้มันเขียวมันตัวไวไง
อ๋อ
เขียวตัวไวแล้วใบด่างนี่ ใบด่างนี่คือเอาไปปลูกนั่นใบด่างทั้งแปลงนะ
อืม
ทั้งแปลงแล้วผมก็ต้นพันธุ์ที่มันไม่เป็นใบด่างมาลงไง
ครับ
แล้ว ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูความสวยของมันกันละกันแต่ก็มีเพลี้ยไฟไรแดงลงไหมพอได้เหมือนกัน
แปลงนู้นเหรอ
อืมแปลงนู้นแต่ว่าลักษณะลักษณะก็คือ
กล้องเราไปไหนแล้วกล้องเรา
อ่าถ้าแปลงอย่างแปลง อี พี สองที่เราจะลงนั่นแต่ลักษณะก็คือ มันเพลี้ยไฟแดงก็ลงเหมือนกันแต่ว่าเรารับประกันว่าตอนแรกที่เราเดินเดินปุ๋ยเดินฮอร์โมนบ่อยๆอ่ะกันนำไปบ่อยๆน่ะคือหัวเราดีแล้ว
กระหน่ำตัวนี้ไป อ่า อืม
โครงสร้างของเราดีกว่า ต่อให้มึงให้เป็นวันนึงเป็นเพลี้ยไฟแดงเนี่ยวันเนี้ยเป็นกูดอย่างเขาเนี่ยแต่ผมคิดว่าเวลาฝนมาอย่างอย่างเนี้ย
แตกใบใหม่
แต่ไปใหม่เนี่ยเราก็สตาร์ทได้ไวกว่าเพราะว่าเขาก็ดึงธาตุอาหารลงไปข้างล่างหมดแล้ว
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูแปลงที่ใช้เป็นรุ่นซุปเปอร์
อ่ารุ่นซุปเปอร์
ไอ้นี่ยังเป็นรุ่นธรรมดา
ใช่รุ่นธรรมดา
เราเราก็พัฒนาไปเรื่อยว่าเอ้ยทำยังไงมันถึงหยุดไอตัวพวกปัญหาในในไร่มันไม่ให้มันระบงระบาดไป
อ่า อ่าอ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูว่ามันหยุดได้ประมาณไหนกัน
อืมฮึใช่ใช่
นะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นทดลองกันนะครับ
ทดลองนะครับ
นะใครอยากใช้ประมาณสักสี่ห้าไร่ก็เอาชุดนี้ไป
ไม่ใช่สี่ละห้าหลังนะ
<laughs> นะใครมีเป็นสิบไร่ก็คู่นี้ไป
อ่า
นะครับรับรอง ใบใหญ่ใบโต
ทดลองนะครับของเขาดีจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้มีเวลาก็คือจะสิบวันฉีดเนี่ยช่วงที่ว่าก่อนแล้งเนี่ย
หนึ่ง
ไล่ไล่มาแรงๆทำอะไรน้อยๆอ่ะ
อืม
คือทำน้อยได้มากเนี่ย ผมว่ามันมีอยู่จริง
มีอยู่จริง
มีอยู่จริงนะครับไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปอัปเดตกัน
อ่า
แปลงที่ว่าฉีดทีหน่อย
อ่าฉีดทีหน่อย
แล้วก็ใบด่าง
ใบด่างนี่คือต้นทุนใบด่างนั้นคือทั้งแปลงอยู่แล้ว ต้นทุนใบด่างมีทั้งแปลงอยู่แล้ว แล้วก็พอเราปลูกขุดปุ๊บปลูกเลยเนี่ยคือใบด่างทั้งแปลงมันอยู่ในไร่อยู่แล้วเราก็เราก็ไปดูว่า
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูว่ามันทำงานแล้วมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนตัวซูเปอร์
มันเป็นยังไง นะครับวันนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปกินชาบูแล้วนะ
ตอนนี้
เอฟ ซี ใครอยาก
<laughs>
กินก็ตามมานะครับ บ๊ายบาย
บายบายครับบายบายครับ
<laughs>
จริงๆถ้าถ้าสิบวันฉีดอย่างที่ผมผมลงที่แรกนะ
มันจะกันได้เยอะกว่านี้
มันไกลเยอะนี้ อันนี้เรา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ